กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบผมชาเนตเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เรามาดูนะครับรถ คลาส X กัน คือเรียกได้ว่าเอาเป็นซีรีส์ คลาส X แล้วกันนะครับ คือรถ คลาส X คันนี้ มันจะมีประกอบอยู่หลายชิ้นส่วน นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นหน้ารถนะครับ cockpit ด้านหลังนะหรือว่าล้อนะครับ รวมไปถึงเครื่องยนต์นะครับ Engine ก็มันก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะ แต่ว่าเราก็ต้องมีชิ้นส่วนตรงนั้นก่อนนะครับ แต่ว่าชิ้นส่วนพวกนี้ก็สามารถซื้อได้จากตรงนี้เลยนะ เข้ามาที่ร้านค้านะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยนะ แล้วก็เข้ามารถประกอบนะครับ ก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่า ต้องการรถประกอบหรือว่าสีต่างๆนะฮะก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อกันตรงนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นอะไรไหมชุดแบบนี้เลยนะฮะ เท่มากนะคือเป็นชุดที่ ทำไมถ้าเกิดว่าเอามาทำเป็น ชุดที่มีค่าแฟชั่นเยอะๆเนี่ยคือจะใส่ไปตลอดกาลเลยนะครับ แต่ว่าชุดนี้ก็จะมาเป็นกล่องนะ 22 เพชรนะครับ นี่ ชื่อว่า Flowing Light นะครับ ก็ชุดเซตนี้คือ ชุดมันสวยมากนะฮะเอาที่ไปตากออกเห็นไหมคือชุดมันเท่มากอะชุดมันเท่มากนะครับสำหรับใครที่ต้องการชุดเท่ๆแบบนี้ก็สามารถมาซื้อกันได้นะสำหรับ Flowing Light นะครับอ่ะเรามากันต่อนะครับ ก็จากที่เมื่อวานนะเราได้รีวิวรถ Class X ไปแล้วนะครับ ซึ่ง เครื่องยนต์ที่ใช้ก็จะเป็น Soul of War God นะครับ ก็จะเป็นชุดเซตใหม่เลยนะ นะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาพิสูจน์นะครับ เรียกได้ว่า เป็นแนวทางของใครหลายๆคนนะครับที่มาถามกันว่าเครื่องยนต์นี้ชิ้นนี้คือใส่กับชิ้นนี้มันจะดีหรือเปล่านะครับ วันนี้เราก็จะมี เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์แล้วกันนะครับ ตอนแรกก็คือเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ใส่อะไรดี คือเป็นคำถามมากเลยนะเครื่องยนต์ใส่อะไรดีนะ เรามาเริ่มตรงที่เครื่องยนต์นะฮะเข้ามาที่ Engine นะฮะตอนนี้คือมีอยู่6อันเนาะ Lead เนี่ยคือ ตอนแรกเนี่ยคือเปิดไปแล้วแต่ว่ารู้สึกว่า ไม่ได้ใช้อ่ะ ไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ได้จะเปิดมันนะครับ เพราะ skill ของมันเนี่ยประสิทธิภาพของ N-Tank เนี่ยเพิ่มขึ้น 8% นะครับ เมื่อ drift ทุก 6 ครั้งไอ nitro เนี่ยจะมีความเร็วสูงสุด 2.2 กิโลเมตรภายใน 7 วินะครับ มันโดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ดีนะ มันเพิ่มความเร็วน้อยไปนะครับอ่ะก็ตัดไป <laughs> แล้วกันนะครับ แต่ว่าเรามาดูสีเครื่องยนต์นี้นะครับ สีเครื่องยนต์นี้นะ คือสีเครื่องยนต์เนี่ยแน่นอนแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีหรือไม่มีนะครับ อย่างเช่นเครื่องยนต์นี้นะ คือมันต้องเปิดนะครับ หรือว่าพวกนี้ก็ต้องซื้อมาเป็นเซตนะฮะอย่างเช่น Rhapsody นะฮะหรือว่าเซตนี้นะครับก็สามารถซื้อได้ในร้านค้าเนาะ ก็เครื่องยนต์นี้นะฮะเราได้รีวิวไปแล้วนะเมื่อวานนะครับ ก็ skill ของมันเนี่ยทุกๆการ drift นะครับ5ครั้งความเร็วสูงสุดของไนโตรนะครับบวก 3.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ Nitro Power บวก 16%เป็นเวลา 7 วินาทีนะครับ ก็เครื่องยนต์คันนี้มันจะเด่นไปทางนะพุท <laughs> เด่นไปทาง Nitro Power นะฮะซึ่งเป็นอัตราเร่ง นะครับอ่ะแล้วก็เรามาดู Rhapsody กันนะครับ skill ของมันนะทุกๆ 4 ครั้งที่ใช้ nitro หรือไอเทมจะได้มินิบูสทันที และความเร็วสูงสุดของ nitro เนี่ยเพิ่มขึ้น 3.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ Nitro Power บวก 10%เป็นเวลา 8 วินาที skill มันจะคล้ายกันนะครับ แต่ว่า ทางด้านของนี่นะ Soul of Forgot เนี่ยมันจะเพิ่ม Nitro Power เป็น 16%แต่ว่า Rhapsody เป็น 10%นะครับ แล้วก็เงื่อนไขการใช้เนี่ยฮะก็ทุกๆการ drift นะ 5 ครั้ง การ drift เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นแบบตามลายแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นโค้งแต่ละโค้งนะ นับเป็น 1 แล้วกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นในนี้นะฮะทุกๆ 4 ครั้งนะที่ใช้ nitro หรือไอเทมนะครับ มันก็สามารถเอาไปใช้ใน โหมดไอเทมได้เนาะแล้วก็ทุกๆการใช้ nitro 4 ครั้งเนี่ยคือมันก็รู้สึกว่ามันก็พอๆกับไอ้นี้นะ ทุกๆการ drift 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ทุกๆการใช้ nitro นะ การใช้ nitro เนี่ย4ครั้งนะครับ ถ้านับเป็นโค้งแล้วเนี่ย4โค้ง ซึ่ง Rhapsody เนี่ยคือมันจะดีกว่า มันจะออกบ่อยกว่านะครับ ส่วน Soul of Forgot นะครับ ถ้าเกิดว่า เอาไปเล่นในด่านที่เรียกได้ว่ามี drift เยอะๆนะครับ อย่างเช่นด่าน Grand Canyon Space Station นะครับ ด่านที่มันมี drift เยอะๆนะครับ มันก็จะได้เปรียบแล้วก็ Nitro Power มันจะเพิ่มขึ้นมา 6%ด้วยนะครับ ก็มันจะออกบ่อยกว่า Rhapsody นะครับ ส่วน Rhapsody เนี่ยผมคิดว่านำไปเล่นพวก City 11 ก็ได้นะครับ คือโค้งอ่ะ แต่ละโค้งมันก็โค้งเยอะนะครับ แล้วก็การใช้ nitro เนี่ยคือก็เป็นไปตามโค้งของมันนะครับ ส่วนนี้เนี่ย Special Part นะครับ ก็หาได้ในร้านค้านะ skill ของมันเมื่อได้รับ nitro แล้วก็มีโอกาส 37%ที่ความเร็วสูงสุดของ nitro นะครับเพิ่มขึ้น 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ Nitro Power เพิ่มขึ้น 15%เลยนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์คันนี้มันเร็วกว่า 2 เครื่องยนต์คันนั้น นะครับ แล้วก็ในตัว power เนี่ยคือไม่ต่างกันเลยนะสำหรับ Soul of War God และ Special Part เรามาต่อในเครื่องยนต์นี้นะฮะที่เรียกได้ว่าคือแรงมากๆ แรงหูฉีกเลยนะเครื่องยนต์คันนี้นะ Power of Purgatory นะครับเครื่องยนต์คันนี้มันจะเร็วมากๆนะครับ แล้วก็การเงื่อนไขการใช้เนี่ยคือก็ต้องใช้ Mini Boost นะครับครบ 10 ครั้ง แล้วก็ความเร็วเนี่ยคือจะเพิ่มขึ้น 6.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะแล้วก็ระยะเวลาของ Mini Boost นะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น 0.05 วินาทีนะครับเป็นเวลา 6 วินะ คือมันจะเหมือนแบบ Wing of Time อะไรพวกนี้หรือไม่ก็เป็นรถที่ใช้ Mini Boost ซะเยอะนะครับ เป็นเน้นไปทาง Mini Boost นะ ใช้เลี้ยง Boost ก็ได้นะครับ ใช้เลี้ยง Boost ดีกว่า นะเรียกง่ายๆเนาะนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเอามาเทียบกันนะ 4 โค้งนะครับ โค้งหนึ่งเนี่ยเรา Advance ใช่ไหมเราจะใช้ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า 4 โค้งก็จะได้เป็น 8 ถ้าเกิดว่า 5 โค้งเนี่ยก็จะได้เป็น 10 นะครับ ก็จะเพิ่มมาโค้งหนึ่งแต่ว่าความเร็วเนี่ยคือจะเพิ่มขึ้นเป็น 6.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย แต่ว่า ระยะเวลาการอยู่เนี่ยคือมันจะเป็นแค่ 6 วินะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปเล่นพวก Link Boost อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เช่นกัน และเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า 4 เครื่องยนต์เนี่ยก็ความเร็วมันจะเท่าไหร่เนาะ skill ติดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ มาเครื่องคันแรกนะ เครื่อง power นะครับ 244 นะ mini boost 2 ครั้ง CWW อยู่ที่ 308.6 นะครับ เราวัดแค่ CWW พอเนาะ พอแล้วนะครับ skill ขึ้นแล้วปุ๊บ CWW ไป 315.1 นะ 315.1 แต่ว่ามันอยู่ได้แค่ 6 วิเท่านั้นเองนะครับ 315.1 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องที่ 2 กันเลยนะฮะ ก็เครื่องยนต์คันแรกนะเราลืมบอกไปนะ เอาไปทางขวานะครับ เครื่องยนต์ที่ 2 เอาไปทางซ้าย เนาะ Rhapsody มาทางซ้ายนะครับ แล้วก็ Soul of War God นะฮะมาทางซ้ายเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อใน เครื่องยนต์ที่ 2 นี้ฮะ Spiritual นะฮะ มา ปึ๊บ อันนี้ก็คือมีไนโตรนะครับ คือเปอร์เซ็นต์ของไนโตร นะ บายอันนี้มาก็ได้เลยนะ 314.4 นะ CWW 309.4 นะ ไม่มี skill นะครับ 309.4 มี skill ปึ๊บ 314.4 นะครับ แล้วก็พวก ก็พึ่งแต่ดวงแล้วแหละนะฮะสำหรับ skill ของมันนะ ต่อมานะครับเครื่องที่ 2 Rhapsody นะครับก็ทุกๆการ 4 ครั้งเนี่ยการใช้ nitro นะฮะก็ skill ก็จะติดนะครับ มาเรามาดูความเร็วกันก่อนนะครับ สำหรับ mini boost 2 ครั้ง 245 ปึ๊บ CWW ไม่มี skill 309.3 นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ต้องใช้ให้ครบ 4 โค้งนะ นี่ 309.3 นะครับ ปึ๊บ skill ติด 312.1 นะครับ ก็ต่อมาเลยนะ Soul of Forgot นะครับ จากที่ได้รีวิวไปนะ ทุกการ drift 5 ครั้งความเร็วสูงสุดของ nitro เนี่ยเพิ่มขึ้น 3.5 กิโลเมตร แล้วก็เพิ่ม nitro power นะเป็น 16% นะฮะ เวลา 7 วินาที เรามาดูความเร็วกันนะครับ มานะครับ เรากด Mini Boost 2 ครั้งไปก่อน 245 เหมือนกันหมดเลยนะ ปึ๊บ CWW 309.4 นะครับ นี่ 309.4 drift ไป 1 ครั้ง CWW 312.9 นะครับ ก็จะแรงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ นี่ แล้วก็จะวัดN tank นะครับ ไม่ใช่ ในตัว power นะครับ เห็นไหม คือ มันจะเร็วกว่าทุกคันเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเทียบกันให้ดูนะว่า ในตัว power พวกนี้มันสำคัญขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะบอกเลยว่า คลิปนี้มันจะยาวหน่อยนะฮะสำหรับคนที่แบบว่าอยากแต่ง คลาส X ให้มันดีนะให้เหมาะสมกับด่านแต่ละด่าน นะครับก็เอาไปพิจารณากันได้นะว่า ด่านนี้ควรใช้เครื่องนี้นะครับมันอยู่กับเงื่อนไขอ่ะคือความแรงเนี่ยคือมันจะใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ว่ามันติดอยู่ตรงเงื่อนไขนะเงื่อนไขของมันเนี่ยคือจะใช้ อะไรนะครับ อย่างเช่น nitro 4 ครั้ง drift 5 ครั้งนะ ใช้ 37% ใช้ดวงของเรานะครับ หรือใช้มินิ boost 10 ครั้งนะ ว่ามินิ boost เนี่ยคือไปด่านเลี้ยง boost นะครับ พวก nitro 4 ครั้งนะ ก็ไปด่าน City 11 หรือว่าพวก nitro แบบว่า drift เยอะๆนะฮะก็ไปด่านที่ drift เยอะๆนะประมาณนี้นะ ก็เอาไปพิจารณากันดู คือในตอนต่อไปก็จะเป็นสปอยเลอร์นะครับ นี่นะ ก็พวกนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะสำหรับในคลิปหน้าว่า คันไหนเนี่ยแรงคันไหนดีแล้วก็คันไหนที่ควบคุมได้ดีนะครับ ก็รอติดตามกันนะสำหรับวันนี้คือข้อมูลแน่นๆนะสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับการให้ข้อมูลถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนะขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอให้เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครวันนี้เธอจะบอกรักใครอีกไหม